สวัสดีครับ ทิปซ่า ดอทคอม ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไร่เชิญตะวันที่เชียงรายนะครับ ตรงนี้เรามาจอดรถกันเมื่อกี้ครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถกว้างๆเลยเนาะ ข้างหน้านี้ก็มีร้านขนมในน้ำเงี้ยวอะไรขายก็ไม่รู้นะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สี่ วันแรกของการทำงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ ก็คนอาจจะไม่เยอะเหมือนวันหยุดเนาะ แต่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในที่เข้ามาเที่ยวดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรที่ไหนบ้างนะฮะ โอ้ ตรงนี้บรรยากาศก็รายล้อมไปด้วยขุนเขานะ ตรงนั้นตรงที่ภูเขาไกลๆโน่นจะเป็นเสาส่งสัญญาณ เอ่อ โทรทัศน์ ข้างหน้านี้เป็นสวนยางเนาะ แต่ตรงนี้นี่จะเป็น อืม แปลงผักนะฮะ จะเป็นแปลงกะหล่ำหรือว่าอะไรสักอย่าง นี่ผักหลายๆอย่างนานาชนิด อันนี้เป็นผักปูย่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจรู้เป็นส้มปล่อยนี่แหละ อันนี้เป็นแปลงดาวเรืองและสตรอเบอรี่ โอ้ยทางเดินก็ดูแล้วค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ จากลานจอดรถนี่ แต่ก็มีระหว่างทางก็มีดอกไม้ให้เราได้ดูกัน ตรงนี้ระหว่างทางเขาก็จะมี เอ่อ เอาหญ้าคาที่เป็นใช้มุงหลังคานะ แล้วก็เอา เอารูปภาพอะไรมาแขวนให้เราได้ดูกัน ตรงนี้จะเป็นซุ้มซึ่งเขาปลูกอะไรสักอย่าง ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ เพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นรั้วตรงนี้ไหม นี่ รั้วตรงนี้จะเต็มไปด้วย เอ่ย ดอกกล้วยไม้นะฮะ เขาดอกกล้วยไม้มาใส่กันเต็มเลยนะฮะ เป็นรั้ว ทำเป็นรั้วแบบนี้เลยฮะ โอ้ เป็นดอกกล้วยไม้เยอะ เยอะเหมือนกันนะ ถ้ามันบานพร้อมๆกันนี่คงจะเป็นภาพที่สวยงามตระการตาเนาะ ตอนนี้ก็มีดอกไม้อยู่บ้างประปรายนะครับ เดินจากลานจอดรถเข้ามาประมาณ สามสี่ร้อย เมตรนะ แล้วเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเจอนี่ครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ ซึ่งผู้คนเขาก็จะมากันตรงนี้เนาะ ถ้าไงลานที่เขาทำกิจกรรมอะไรกันเนาะ อ๋อ ที่วัน ที่วันอะไรนะสวดมนต์ข้ามปีอะเนาะ ตรงนั้นนะ คือยังมี
เอาซัมเอาไอโฟนมาถ่าย
อยู่ในไอโฟนรถผมจะให้ดูถ่ายคลิป ตรงบริเวณทางเดินจุดนี้เขาก็จะเอาโคมไฟมาประดับประดาสวยงามเลยนะ นี่ ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ ใครที่มาเที่ยวก็ เขาก็มาเดินดูเป็นบรรยากาศประมาณเนี้ยนะ
ฟรีไวไฟ
และ และที่สำคัญไม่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 เสียค่าบัตรเข้าอะไรสักอย่างเลยนะ นี่ นี่ ครับ ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ดอกไม้นะอุโมงค์กล้วยไม้ มีสองสีครับสีขาวและสีม่วงสีชมพูนะ เออขาวและม่วงสีม่วงเนาะม่วงสีชมพู ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะ มาถ่ายรูปอะไรกันแล้วก็มาเดินชมความสวยงามของดอกกล้วยไม้ที่ซุ้มเนี่ยนะ ซุ้มกล้วยไม้ก็จะยาวไปถึงตรงโน้นเลยนะ เดี๋ยวแอบถ่ายลอดตรงนี้ก่อนนี่ครับ อ๋อ ตรงโน้นก็จะเป็นลาน ลาน โชว์แสดงดอกไม้ต่างๆแล้วก็มี มีโคมมีหุ่นอะไรด้วยนะ อ๋อเป็นตรงจุดที่เขาชอบไปถ่ายรูปกันนั่นเองนะตรงนั้น เป็นซุ้มดอกไม้ด้วย นี่ไงโอ้โห เป็นหุ่นอะไรเนี่ยซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนแบกลูกโลก <laughs> อันนี้นะเหมือนเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ นี่นะ นี่ หุ่นเหล็กซูเปอร์ฮีโร่ อันนี้เป็น เหมือนบับเบิลบีเลย
บับเบิลบีเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ย ตัวนี้
ตัวนี้
ออปติมัสพราม
ออปติมัสพราม
แม่นวะมันใช่อะ
มีบับเบิลบีมาแล้ว
นี่ครับโอ้หุ่นแต่ละแต่ละแบบแต่ละแบบอย่างนี้ทำมาจาก โลหะเลยอันนี้อ๋อพระพุทธรูปนะฮะ ทำมาจากน็อตทั้งทั้งองค์เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ไอรอนแมน นี่โอ้ยืนเด่นเป็นสง่าเก๊ก มาเท่เลย นี่จะเป็นแนวแนวคนเหล็กเออ แนวคนเหล็กคนเขาก็จะเดิน มาเดินเที่ยวดูกันประมาณนี้นะ นี่ นี่ตรงนี้ก็มีมอไซค์ไม้ ให้เด็กโคงได้มานั่งโยกกันแบบนี้นะ ตรงนี้จะเป็น รูปอ๋อเป็นรูปปั้นเซรามิกนะฮะของเณรน้อยนะครับ ของพระอย่างนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น คำสอนต่างๆ ซึ่งเอามาทำเป็นป้ายแล้วรวบรวมแล้วปักไว้ตรงนี้นะ ส่วนตรงฝั่งโน้นเหมือนจะเป็นร้านอาหาร มีที่นั่งให้นั่งทานกัน คนเขาจะไปนั่งทานกันเพียบเลยนะ นี่ ส่วนเด็กหรือเด็กโคงหรือว่าคนแก่เขาก็จะมานั่งเล่นกันแบบนี้นะ เขาอยากจะเป็นเด็ก นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของสวนแห่งนี้นะ ก็เป็น ลิง เป็น ทำมาจาก บ่อผ้านะ ผ้าล่มนะเขามาทำเป็น รูปลิงน่ารักน่ารักนะ ซึ่งก็อยู่ในบริเวณของสวน ที่ไร่เชิญตะวันเนี่ยนะ ตรงโน้นก็เป็นซุ้มดอกไม้เขามีหลายซุ้มเลยฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขามีเก้าซุ้ม ให้เราไปเลือกนั่งถ่ายรูปกัน ใครชอบอันไหนก็ไปนั่งเลือกนั่งถ่ายได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นทะเลสาบอยู่ข้างล่าง ลมพัดเย็นสบายเลย มาถ่ายแล้ว ถ่ายคลิปแล้วนั่งเลย เดี๋ยวไปตัดเอา หนึ่งสองสาม ถ่ายเป็นคลิปอะ แกเปียดโมนกล้องแล้ว โอ้ยตรงนี้เป็น เป็นลานหินรูปทรงแปลกๆนะ เดี๋ยวเรา
สิบสองนักษัตรหรือเปล่า
เราไปดูครับว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า อิทัปปัจจยตารามสวนสวนเซน เซนการ์เด้นนะ อ๋อจะเป็นหินหลากสีนะครับขอบข้างนอกก็เป็นสีดำ ข้างในก็เป็นสีเหลืองหน่อยแล้วก็ไล่ไปหาสีขาวอะไรแบบนี้ อ๋อ โน่นตรงโน้นมีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ด้วยนะนี่ใช่ไหม นี่ โอ้ยข้างรอบนี่เป็นทะเลสาบกว้างมากครับ สวยงามเนาะทะเลสาบ กว้างแบบนี้ ร่มเย็นเนี่ย ถ้ามองจากมุมนี้ไปที่โน่นก็จะเห็น ดอกไม้แล้วก็ ตรงธงอะไรหลากหลากสีสันเลยนะ โอ้ตรงนี้ก็มีเสือทองคำ นี่ เสือทองคำตัวโตสองตัวครับ อยู่บน ต้นไม้แห้งเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่โซนอาหารกันครับ เที่ยงกว่าๆแล้วเริ่มหิวแล้วฮะ ข้างในนี้ก็จะมีนักเที่ยวนักเรียนนักศึกษามา แวะทานอาหารอร่อยๆนะ เป็นซุ้มเป็นต้นไม้ไผ่อยู่รอบๆเย็นครับ นี่ใครเอ่ยนี่ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เขาขายอาหารกันนะ มีส้มตำส่วนใหญ่นี่ก็จะมีขนมจีนเนาะ ฟรี ตรงนี้นี่เองนะครับที่เป็นจุดที่เขามา สวดมนต์ข้ามปีเขาดาวกันเมื่อวันก่อนนะฮะ นี่วันนี้ผมมาช่วงกลางวันเนาะเป็นวันที่สี่นะ ก็บรรยากาศก็กลางวันก็ร้อนนะ ก็มายืนกลางเด่นตรงนี้คนเดียวเลยนะ นี่ ซึ่งนี่ครับอืมก็จะเป็นคนคนก็คงจะเต็มตรงนี้เลยนะเขาบอกว่ามีคนเป็นหลายพันเป็นหมื่นนะเนาะ วันก่อนผมก็ไม่ได้มาเหมือนกันก็ เอ่อฉลองกับที่บ้านอยู่นะ ก็ได้มาสัมผัสวันหลังจากที่เขาเอ่อ เอ่อมีเอ่อกิจกรรมกันไปละ นี่นะ บรรยากาศรอบๆก็มีน้องๆนักเรียนนักศึกษาเขามาเที่ยวทัศนศึกษากัน ก็มานั่งพักอะไรกัน นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆนะฮะ นี่ ก็บรรยากาศก็คึกคักครับคึกคักดีเหมือนกันครับตอนนี้เราก็เดินเกือบจะทั่วแล้วนะ พิซซ่า ดอท คอม พาเพื่อนๆมา เที่ยวกันที่ไร่เชิญตะวันที่ เอ่อที่ห้วยสักเชียงรายนะครับ วันนี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ